การใช้งาน Facebook Live เป็นบริการของ Facebook ในการนำเสนอวิดีโอแบบเรียลไทม์ซึ่งเข้ารับชมได้ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดก็ตาม สามารถทำได้ง่ายๆ แค่เพียงเข้าสู่ Facebook คลิกกรุ๊ป Facebook ที่สร้างไว้ คลิกคุณคิดอะไรอยู่ คลิกเพิ่มเติม คลิกวิดีโอถ่ายทอดสด จากนั้นคลิกถัดไปเพื่อเริ่มถ่ายทอดสด เพียงเท่านี้ ผู้คนที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถเข้าชมไลฟ์สดออนไลน์ เรียนออนไลน์ หรืออบรมออนไลน์ก็ได้